งวดแรกลูกยังไงตาก็ช่วยยังไงก็ได้2 กับ 7
เพื่อมา
มาแน่นอน
แน่2 กับ 7มาแน่ ทุสาธุเด้อใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับเด้อปู่มุจลินมาแล้วนะครับเด้อก่อนที่ แม่หมอแมวจะเดินทางไปหาปู่ ในคืนวันพรุ่งนี้ ที่อุบล
จะเอาเลยเหรอลูก
ปู่สวัสดีครับสาธุเด้อปู่เด้อ
สาธุสาธุขอบุญบารมีลูกหลานเด้อ
โปรดลูกหลานนี้สักงวด ครับสาธุสาธุ
จะเอาหาบทีเดียวไหมลูก
ไหน
จะเอาทีเดียวไหมลูก
ถึงแล้วตอนแรกว่าจะไม่ไปทีนี้ปู่ให้ไปก็จะทำไงแล้ว
เราจะลงไปขุดกัน พ่ออยากให้เอาอันใหญ่มากอบอันเล็กหน้าแล้วก็หาบกลับมาเลยลูก
ครับ
ใส่ผ้าขาวลูกนะหาบมาลูก
อยู่ลึกไหมปู่
นี่มันยังทำถุงอีก ขนมต้มแดงต้มขาวก็ไม่มีขนม กล้วยก็ไม่ได้เอาไปเนาะเอาไปแค่ขนมหวาน
เพราะนั้นก็
ข้าวตอก
ยังไม่ไปเอาก็ได้ไม่เป็นไร
งา ถ้าวันพฤหัสหน้ามาทำให้พร้อมเพรียงกัน นี่มีตะคูไปมีขนมหวาน มีขนมหวานไม่ขาดกล้วย
กล้วยไม่มี
ขนมเป็นหลักต้องขนมต้มแดงต้มขาวแล้วก็ขนมเปียกปูนสีดำ
น้องอยู่เหรอ
แล้วก็ถั่วงา
แม่มาน้องไหมแม่มาน้องนะ
แล้วก็
นี่พ่อไปทำเป็นอันนั้นไม่แล้วบ่ ไปทำไปแล้ว
ไปบวงสรวงไว้แล้วลูก ถ้าจะลองไปคุยก็ไปลูก
ไปลองดูเนาะ
แต่
ไปไหมพ่อไปลอง
ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะ
ไม่ว่ากันขอแต่ว่าเราได้ไปแล้วเนาะ ลองไปดูเฉยๆลองคุยๆดู เผื่อได้ขึ้นมาทำไง
ถ้าขึ้นมันก็ขึ้นเลยลูกแต่นี่มันยังไม่ถูกวิธี
อืม อืม
ที่ปู่มาเข้าฝันล่างนะ
ครับ
ทางโน้นเขาจะให้หาบกลับกัน
อืม
ไม่ใช่ล่างขวัญที่เล่านี่ปู่นะลูกนะ
ครับ
มาเตือนสติล่าง ให้เอาหีบกับโอ่งแล้วก็ใส่ผ้าขาวห่อ แล้วก็หาบ ผ้าขาวเนี่ยผืนใหญ่ๆหน่อยนะลูกนะ ทำเป็นผูกแล้วก็หาบมาลูก
ครับ
ใช้ไม้หาบมาแล้วก็มาเอาอันเล็กเนี่ยสุดท้ายที่200 กว่าเนี่ย ทองมันมีอยู่ประมาณในนั้นมีอยู่ ทองแท้มันมีอยู่10 กว่าเส้นนะลูกเอาแบ่งกันลูก
จะขุดยังไงจะเจอเนาะบ้านนี้
เจอลูกไม่ต้องขุดลูกขุดไม่ได้ลูก
เจอเนาะแม่ปู่เนาะ อืม
ไม้ลูก หรือจะไปทำวิธีกันไว้วันนี้ก่อนก็ได้
ครับ
ถ้าบุญกุศลมีถ้าเขาว่า ทางล่างเนี่ยเป็นลูกหลานเขาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นให้เห็น
อืม
เขาก็จะขึ้น
งั้นก็ต้องไปลองดูแล้วพ่อเนาะ ว่าไง
ไปก็ได้แหละ
ไปก็ได้แล้วแต่เอ้า
แต่ว่าจักจะได้ไม่ได้
ครับอยู่กันดีทีเนาะอันนี้มันของที่เรามองไม่เห็นเนาะพ่อเนาะ อันนี้จะต้องใช้บุญบารมีและวาสนาที่เราจะได้ให้ปู่ช่วย
แล้วแต่ลูกนะลูกนะ
ครับแล้วแต่วาสนาใครเด้อครับ
ถ้าจะไปก็ไป จะได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ปู่ก็อยากให้เอาทีเดียวเลยลูก
ครับ
ไม่เอาอีนั่นน่ะ มาแล้วก็มาเอาก้อนนี้ทีหลังลูก
อืม
อีนั่นมันคนทรัพย์ใหญ่ แล้วทางโน้นเขาก็จะตามอย่าลืมนะลูกนะ หวีแป้งกระเป๋า น้ำหอมไอ้แป้งหอม เอาหน้าในเขาซะเขาจะได้มา เพราะว่าระยะสระผมลูกนะ ตอนนี้ผมเขายังยาว คนทุกท้องนะสวยมาก เขาจะตามกันมาอยู่นี่สักพักหนึ่งเขาจะมาช่วยเปิด ขุมทรัพย์ที่นี่เปิด เงินเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้คนได้มาที่นี่ ได้มาเห็นบุญบารมีของเขา
ครับ
เพราะเขาไม่ได้เปิดมานานแล้ว
ตกลงวันนี้เราก็ได้ไปลอง
เดี๋ยวค่อยดูรถจะเต็มที่นี่
นะครับ ลองดู ครับ
ปูได้เสียนมาแล้วปู
นั่นได้เสียนมาแล้วเด้อ
ไปสิลูก ไปทำสิลูกนะ ให้เขาครอบซะแล้วก็เอาไม้ตะพดมา แต่นี่ทางนี้ต้องลงนะ ไปหาตาเลยลูก ตีไปโน่นเลยลูก ไปอยู่โน่นสักคืนลูก
อุบลเลยนะครับนี่ จะเดินทางกันพรุ่งนี้
ไปหาตาเลยลูกนะ ทรงเลยลูก เอาชุดขาวไปด้วยลูก งวดแรกลูก ยังไงตาก็ช่วย ยังไงก็ได้
อืม
ยังไงก็ได้ลูก
เรียกงานไหมน่ะ
ไม่นานลูก ไม้ตะพดนี่ต้องเอามานะลูกนะ เดี๋ยว พอนั่งแล้วจะขึ้นไม่ได้ลูก ยังไงก็ได้ลูก พองวดแรกๆนี้ พวกปู่เขาจะช่วย พวก เทพบรรดาผีทั้งหลายเนี่ยเขาจะช่วยนะ คน
ครับ
ตรงใหม่ๆอย่างล่างอย่างเงี้ย ได้จน ร่างเขาก็จะได้อยู่อย่างนี้นะลูก แต่ได้วันออก เขาจะมีบุญวันออก เดี๋ยวอยู่ๆเขามาบอกเองลูก
อืม
ยังไงเขาก็ได้กินลูก นี่ถ้าเขาไม่สวมตัวนี้เยอะนะ เขาก็เหลือหลายลูก
ครับ
เขาได้ใช้ได้กินลูกนะ
นี่นะครับหน้าทุดก่อนที่เรา
เขามีร่างลูก
จะได้มาแล้วนี่
ไม่ต้อง ไปขอที่โน่นที่นี่ลูก
นี่ครับ
เดี๋ยวเขามาบอกเองลูก
อืม
เพราะเขาขึ้นไปเห็นหมดแล้วข้างบนน่ะเทพ
นี่ครับให้มา
เก้า หลวงพ่อองค์ไหนที่เขาช่วยร่างกันเขาไว้ลูก คนมีเส้นเนาะ
ครับ
คนตายแล้วคนมีเส้น ไม่ต้องไปทำที่โน่นที่นี่ ไปทำตรงไหนเขาก็ช่วยลูก เขาช่วย
อืม ครับ
นี่ถ้าไปเด็กน้อย เด็กน้อยก็ให้มาอีกดีไม่ดี3ตัวในงวดเนี่ย
เนาะเด็กน้อยให้
เด็กน้อยทั้งงวดลูก งวดนี้ได้แล้วแต่ยังบอกไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวมัน
ใกล้ๆวันออกก่อนเนาะ
ไปเด้อไปหาปู่นะลูกนะ
ครับ
ก็ผมเอาอันนั้นวางไว้ตรงกลางกันถูกไหมเนี่ย
ไปหาปู่ อะไรลูก
เสียเนี่ย
เดี๋ยวต้องขึ้นทางบนลูกนะ
บนสุดเลย
บนตุดต้องไว้บนตุดลูก
เอา พระล่ะ
พระต้องเอาลงลูกต้องหาวิธีทำใหม่ลูกนะเสียนเนี่ย ดีจะออกเดินกันที่ทุ่มลูก
ก็รู้แล้ว ตีหนึ่งตีสอง
ขอโชคขอลาภขอหลวงพ่อมาเลยเด้อบางทีเขาเปิดเลยลูก เที่ยวเนี้ยลูกเขาเปิดให้ทางนี้เลย
เดินทางคืนนี้บ่พอ
ตรงนี้
อืม พรุ่งนี้ตี 2
แล้วก็เลยไปหาตานะไปทำที่นั่นเลยลูกเอาชุดไปเลยลูกไปอยู่นั่นตะคืน
ไปหาใครครับตาซีบ่
ใช่ลูก
โอ้
เปิดที่นั่นเลยแล้วก็ซื้อของไปให้ตะเคียนยังอยู่ไหมน้อตะเคียนเก่าอ่ะ ที่ไปทำเขาไว้ จะมีคนอยู่นั่นไหมน้อลูกเนี่ย
ไม่มีอดเข่าเลย
วัดเขา
ไปกินทางไหนกันดีเนาะ
ไม่วัดเขา
ไม่มีคนอยู่ก็ไม่ต้องแวะเลยครับเนาะ
อืม
จะให้ทางนี้ไปเปิด
มาเปิดอยู่บ้านกันเนาะเปิดอยู่บ้านกระดังอยู่บ้าน
เนาะ ใช่
เออจะต้องไปถึงอะไรนู่น
ต้องไปถึงอะไรนู่น
เดี๋ยวก็เทก็มานี่อยู่แล้ว
ถ้าได้ของมาหมดแล้วจะมาอยู่นี่สักพักไหม
ครับ
พอทางโน้น พี่น้องสี่คนนู่นเขาจะมาอยู่ช่วยนะ
ไปซื้อมาจากไหนพี่ ไปซื้อมาจากไหน
อืม
เดี๋ยวค่อยดูเขาจะรวยกลับมาอีกหนหนึ่ง
เงิน
ครับ
นึกว่าจะไปซื้อมาไหนอยู่ไหนนี่
เที่ยวนี้ เขาจะรวยมาอีกเที่ยว
ครับสวัสดี
อยู่ที่เลย
หนึ่ง เคยดูบ้านนี้เดี๋ยวเคยดู
อืม
แต่เนี่ยถังก็สงสีอะไรเนี่ย ถ้า
งวดนี้บอก
หัวใหญ่นะให้ไว้แค่นี้นะ
ครับ
เอาให้อีกตัวหนึ่งก็ได้2แต่ยังไม่จับชนกันนะ
ครับ
2 กับ 7
เผื่อมา
มาแน่นอน
มาแน่2 กับ 7มาแน่
ยังไงก็มา2 กับ 7จับ โอ้ยังบอกไม่ได้นะ
เนาะเอาแค่สองตัวไปก่อนครับ
มันยังไม่ถึงเวลา
เอาแค่สองตัวเป็นแนวทางก่อนเผื่อใครชอบเลข 7
เลขล่างนี่กลัวจะเป็น3นะ
ครับ
ดีไม่ดี30เลยงวดนี้
30มาแน่
กลัว ยังไม่กระโดด ไม่03ก็30นะ
ครับ
งวดนี้เลขล่างตัวเดียว แต่3มาแน่ล่าง
อืม
3กับ0เนี่ยมา เพราะว่ามี คนแก่มานั่งเขียนให้ ล่างเมื่อคืนนี้ว่าเลขล่างออก3003
อืม
คนแก่ที่ เขาอยู่เบื้องบนที่เขาเอาล่างส่งมาข้างล่างเขามาเขียนให้เมื่อคืนนี้แต่ล่างยังไม่เปิด ยังไม่มีใครรู้เลยสักคนเดียวนะ ที่นอนอยู่ที่เนี่ย
อืม
ล่างยังไม่เปิด แต่ยังไงก็มา3เนี่ยมา ล่าง
เดี๋ยวไปหาปู่ปู่ก็บอกอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวค่อย
ให้ปู่มาย้ำอีกที
เดี๋ยวถ้า
แล้วก็ไป ว่าจะ ก็ไทยก็ยังคนงานยังอยู่ตรงนี้ก็จะไปนู่นจากวันแล้วก็จะลงมานี่
ไปไหนลูก
ก็จะไปหา พระนู่น จะไปไม่ไปไม่รู้
เลขที่ปู่ให้มาก็คือ
ไปช่วยหลวงพ่อนู่นน่ะเหรอ
นั่นเด็ก
ที่เขาอะ
27 นะครับ
ครับ
แล้วก็เลขล่าง
ก็จะเลยไปนู่นก่อนนะครับภาพพลัง
30 มาแน่ แต่ยังไม่ย้ำนะครับเดี๋ยววันใกล้ๆเราจะมาถามปู่อีกที
3นี่เต็มเลยนะ
เลขนี้เผื่อจะมีใครอาจจะชอบเลขนี้ก็ไปบวกกับเลขอื่นได้นะแม่เนาะ
เต็มที่เลย ใช่
ใช่7กับ2นี่เนาะ
เอา3ตั้งเลย
ถามตั้งเลขล่าง
ล่าง
ครับ
ถ้ามีตัวไหนก็สวมเลย
ครับถ้าชอบตัวไหนก็ใส่เลยแต่ว่าขอให้มี3
มี3ยังไงก็มา
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี3นี่นะ
ใช่ ข้างบนนี่ จะผิดหรือถูกก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับเป็นแนวทางเป็นแนวทางใครไปหางหนึ่ง
จะให้ไว้หางนึง เพราะว่ามันจะมาวันตัดเชือกวันออก
ครับต้องรอวันออกอีกที
ก็ใกล้เที่ยงมันจะมาแบบนี้ ให้ไว้972ตัวเดียว
972อ้าว
ตัวเดียว
3 ตัวบน
หรือ 279
279
แค่นี้เนี่ย
ครับ คือผูกเปนอนนี่ก็นอนรอเลขจากแม่หมอนะ
ข้างล่างนี่ ไม่03ก็30นะ
ครับ
ถ้าใครไม่ชอบ0ก็มีตัวไหนจับเชือดไปเลย
เอา3แน่นอน ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 3
36 36 34 35 37 3อะไรก็ได้เชือดไปเลย
3 นะครับ3เป็นล่างเนาะแม่เนาะ
ล่าง
3นี่ตรงล่าง
9
2972นี่บน
972นี่บน หรือจะกลับมา 729 นี่ก็ได้
เป็นมั่นใจก็คือ 7 7กับ2
วันสุดท้ายวันออก ก่อนเที่ยง
ครับ
อย่างทุกงวด
จะได้รู้ อย่างทุกงวดนะครับนี่ล่าสุดก็นี่ให้มาเลยครับ514นี่ครับ แล้วก็มา40ก็มีมานี่จดเอาไว้นะครับ
เพราะถ้าถูกเราจะต้องจดนี่จดแทงนะลูกนะ
นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับจดแทง
จดแทงเมื่อคืนนี้หวยลาวได้ตรงนี้
นี่ครับ นี่หวยลาวขอไปแล้วนี่ครับ
หวยลาวนี่จะไม่เคยพลาดจะได้ตลอด
งวดนี้
เพราะว่าบางทีพอประมาณจะ2 ทุ่มจะมีคนมาบอกเลย
ครับ
เหมือนเขาจะมีร่างมาสื่อสารว่าตัวนี้ตัวนี้เห็นแล้ว เมื่อคืนนี้เห็นตัวนี้เอามาก เห็นตัวนี้
อืม
กับตัวนี้ คู่กันเลย
ครับ
แค่นี้เนาะ
ครับสาธุเด้อปู่เด้อมาโปรดลูกหลานอีกสักงวดเด้อปู่เนาะ
สาธุเดี๋ยววันสุดท้ายเด้อวันสุดท้ายมาเอากับ
ครับ ล่างเนาะ
ปู่รุจรินเด้อปู่รุจรินจะมัวแล้วก็เด็กน้อย กับไอ้น้อยงวดนี้มันจะให้ใครข้างล่างมี3จับใส่ไปเลยถ้าชอบตัวไหนก็ใส่ไปเลย
ครับ
สาธุสาธุขอเด้อขอให้มันให้ทุกคนให้รวยๆรวยๆด้วยกันด้วยเถอะ
สาธุ นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ คือที่ปู่มุจลินมาเข้าแม่หมอก็คือให้ตอนแรกให้มา72นะครับย้ำให้ทีก็คือ
อะไร
972เลย
ให้อย่างไวเลย
ครับแล้วก็เลข ล่างนะครับ เน้นที่3ซื้ออะไรก็ได้ให้มี3นะ3ชอบอะไรก็เอามาใส่รวมกับเลข3เอาเนาะแม่เนาะประมาณนั้นนะครับ อ่ะ
ไม่รู้สิฉันไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
แล้ว
ปู่ให้มาเลข7แล้วก็
30
30นั่นประมาณนั้นครับอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เดี๋ยวรอดูทางนี้
ฝาก
รอดูทางนี้กันฉันไม่รู้
ทางเพจเอาไว้ด้วยนะครับเพจพี่อ๋อลูกอีสานฝากกดติดตามไว้เผื่อไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังนะครับเด้อ
แต่มันจะได้วัน
มันหวยออกเนาะ
งวดวันออกทุกงวด
ขอบคุณครับสำหรับ
มันจะมีให้กงอยู่2
นี้
งวดที่691ก็ค่าน้ำ
อันนี้นะครับเด้อนี่
มัน
งวดนี้นะครับปู่มุจลินให้มาแล้วนะครับ927แล้วก็30นะครับเป็นแค่แนวทางนะยังไม่
เอาเลยแหละเนี่ย แต่ฟันธงวันออกอ่ะมันทุกงวดแหละ
เป็นแค่แนวทางก่อน ถ้า วันใกล้วันหวยออกนะ ปู่มุจลินมาบอกให้เราอีกทีนะตอนนี้เอาไปเป็นแค่แนวทางนะครับเลขล่าง30ซื้ออะไรก็ได้ให้มี3ก่อนนะครับส่วนข้างบนก็จะมี9มี2มี7ชอบไม่ชอบก็ไปจับคู่เอา
ตัวแต่7
ขอบคุณครับเนาะ
9 กับ2เนี่ยแน่นอนเลยบนน่ะยังไงก็มาฉันว่า9ก็มัน9อะฮะ
ใช่ ครับ
9
ไม่ถือหน่อย ถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย ชึบ โอเคครับ นี่เด้อ เป็นแค่แนวทางขอบคุณมากครับ
แล้วเอาเรื่อยๆเรื่อยมันได้มั้งไหมมันมีอะไรขึ้นมั้งไหม
สำหรับคลิปนี้ <laughs> เอานะเป็นแค่แนวทางนะแม่เนาะ รัฐบาลไทยเด้อในงวดวันที่1กุมภา1 กรกฎาคม นะครับ
แต่เลข
67 นี้
นี่สวยนะ
สวยมากสวยมากขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวยนะ